นี่ครับวันนี้วันหยุดเรามากินกาแฟที่ขลุงกันครับ นี่ตอนนี้ทุกคนก็กำลัง อยู่ในช่วงพักผ่อน ดื่มของหวานอ่าใน ไอฟี่มาแล้วเดินมาแล้วไปหาคุณย่า นี่ไอฟี่มาฝึกเดินเดินมาโอ้โห
ไม่ยอมมารองเท้ามือ เล่นของเล่น
หัวฟูเลยนะ นี่วันนี้พาไอฟี่มาเที่ยวทะเลกันโน่น เดี๋ยวไปดูทะเลฝั่งนู้นกันเนาะ เห็นไหม เดี๋ยวพาไปเที่ยวทะเลกันไปดูทะเลกันเนาะ ไป อ่าตอนนี้เราก็เดินมาชมวิวครับ มีป่าโกงกาง ที่เรามาพักนะครับ ห้องพักอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนี่ฮะตอนนี้ เด็ก น่ากลัวมาก เห็นผ้านี่ตกน้ำเลย นี่คุณย่าอยู่นี่ โอ้โห วันนี้พาเด็กมาชมวิวนี่
ไปนั่งมาเลยมาเลยไหม
บรรยากาศสวยมากเลย เดินดีๆนะคะ อ่าตามมาเดี๋ยวนะ
เอาเล็กใหญ่หน่อย
อ่านี่ค่อยๆมาค่ะระวังร่วงนะ
อ้าวแล้วเป้งหนึ่งสองสาม
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาฟองเอาฟองไปนั่ง
นี่ตอนนี้มานั่งชมบรรยากาศครับโอ้โห ฟินเลย
เดี๋ยวรูปหนึ่ง
สวยมากตรงนี้
เอาฟอง หนึ่งเยอะเยอะหนึ่งสองสาม
พ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่
โอ้โหตอนนี้กำลังแบบว่าแสงกำลังสวยเลยเนี่ยตอนนี้เนาะ อืมแสงกำลังสวย
อ่าเก็บมาเลย เฮ้ยถ่ายรูป
อ่าตอนนี้ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วก็เตรียมตัวกลับไปเล่นน้ำกันได้แล้วเด็กๆไปค่ะอ่าค่อยๆเดินนะ โน่น
เจอห้องอยู่ไหนหรอคะ
อ่าเข้าไปเลย ฟังแล้วตามเข้ามา ชิเบง อ่า ใช่ เอาฟองจะทิ้งแมสค่ะนี่โอ้โห มีเตียงปูผ้าม่านด้วย ฮะเอาฟองไหนดูสิ
อันนี้เขาไว้เลี้ยงปลา
โอ้
เอ๋
สระว่ายน้ำตรงหน้าห้องด้วย
อันนี้เขาไว้เลี้ยงปลา
ใช่ไหม ไม่ใช่หนู
คึกกันใหญ่เลย
หัวหัวโอ้
อ่าน้องกลัวน้องกลัวน้องกลัว เอาเบาๆค่ะเดี๋ยวน้องกลัวเดี๋ยวน้องกลัวค่ะ มีผู้ชมอยู่ด้านนอกโน่น เราเข้าไปดูกันเนาะ
เรียกเขายังไม่กลัว
อุ้ย ไปไปหาน้องกัน
เอออยากอยากจะไปแล้วอยากจะไปเล่นแล้ว
โน่นไปหาน้องกัน
เอาไปจับจับเอาไว้หน่อย
นี่นี่ไอพี่ เอ๋
จ้าเอ๋ ดูทำหน้าอุ้ยปาก
ดมปากอะไรนะ
ทำไมทำปากอย่างนั้นนะ
หนาวป่ะหนาวเขาหนาวแล้วป่ะนะดูดิ
จับเอาไว้
เอ๋ นู่นไปยิ้มให้กล้องเลยแล้วนู่นเราเดินเข้าไปหากล้องพร้อมกันเลยแล้ว เย้
ดูสิ
ถ่ายรูปกันสักรูปไหมเอาถ่ายรูปไหม เดี๋ยวไปแคปเอาก็ได้เนาะ
ดูสิคะไอพี่มองกล้องอยู่เออใครอยู่ในกล้องดูสิ
มองกล้อง ใครอยู่ในกล้องเห็นเปล่า
จ้าเอ๋นู่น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 ทางนู้น
นู่น
จะมองอาเจ้มองอาเจ้นู่นนู่นทางนู้นนู่นเห็นปะจ้าเอ๋ ค่ะ
อ่าจะว่ายน้ำแข่งกันนะมาเลย
พอขี้โกงอ่ะโอฟองเดินอ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสามไปเลย ว้า น้องกรี๊ดเลย
เอาฟังถึงก่อนอีกแล้ว ไอพี่ไปไม่ทันอีกแล้ว ว่ายถีบเลยอ่ะโอ้โห โอ้โห ถึงพร้อมกันเลย
เอาใหม่
น้องถีบเลยเมื่อกี้ ออกตัวเองเลย
คุณย่านั่งมองอยู่ข้างนอก
ไปนะกระเด็น
โอ้โห เอามาต่อเลยต่อเลยต่อเลยกำลังกรี๊ดกำลังกรี๊ดเลย
เอาเอาไม้เอาไม้หนึ่งสองสามว้าว้า
เอามองถึงก่อน
เออ
โอ้
ดูทำหน้า
เออพอยังคะเหนื่อยยัง
ยังไม่พอ
เหนื่อยยัง
หนูว่าหนาวยังไอพี่อ่ะ หนาวยังเอ้ยดูยิ้ม
น้ำนี้มันไม่ค่อยลึกหน่อย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจะไปหาป๊าป๊าเหรอหาป๊าป๊าเหรอ
อ่ะเกาะขาไว้เกาะขาป๊าป๊าไว้
จะถึงทำไมฟิง
ตอนนี้เราจะเปลี่ยนสระมาเล่นกันแล้วเอาให้คุ้มเลย นี่โอ้โห ถูกใจไหมคะตรงนี้ ถูกใจค่ะ บรรยากาศดีเลยเนาะตรงนี้นี่ อ่าลงเลยค่ะ อืม
แกงแม่ไปเนี่ย
นี่ครับวันนี้เรามาเล่น สระว่ายน้ำริมทะเลกันเลย
อืม
อืมไปไปดูกัน
ไปไปอุ้ยอุ้ยว่าอย่าเลยว่าอย่าเลยอุ้ยน้ำเข้าปากน้ำเข้าปาก
อืม
โอ้โห
ไปเอาฟองมานี่เอาฟอง
โอ้โห
หันมาหาป๊าป๊าหน่อยเร็ว
โอเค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 
หันมาหาป๊าป๊าหน่อย
โอ้โอ้โอ้ทางนี้ดีกว่าโอ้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 
เร็ววิ
ยิ้มไม่ได้ไม่ร้องไห้นะร้องไห้ตอนนี้ไม่ได้นะ
นี่ป๊าป๊าไปแล้วนะป๊าไปนะ
โอ้โหตามตามตาม
อืม
ยังสู้นะยังสนุก น้ำเข้าปากแต่ก็ยังสนุก
โอ้ยดูหน่อยดูดิโอ้โหคึกคึกใหญ่คึกใหญ่
เอ๊ะ
โอ้
น้ำเข้าปากกระแทกกระแทกเลย
อืม
โอ้ยอย่าตีน้ำอีก
ตีน้ำตีน้ำใหญ่เลย โอ้นี่ยังคึกไม่หยุดเลยโอ้โห
ชอบชอบ
นี่เป็นอะไรอะคะฮะไม่เคยเล่นน้ำเหรอคะ ครั้งแรกเปล่า
ดูเขาเล่นมาหลายทีแล้วเนาะมันน่า
เอ้ ยโอ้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 ย
โอ้
เออเออ
ย
เดี๋ยวอีกหน่อยสักสามขวบนะเล่นกับอาเจมันเลยเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย ใช่ไหม
ไปไหนไปไหน
ดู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 
ลูก
ตัวดุกดิกดุกดิกเป็นหนอนเลย
อยากจะว่ายเองแล้วเนี่ย
อืม อ่ะไป
มันเยอะ
บรรยากาศดีมากเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูเหมือนจับตัวอะไรได้อะ แล้วดินดุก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 อะมาเร็วตึ๊ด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 ค่อยๆนะ
เอามาเลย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 
มาแล้ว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 ดูน้องดูน้องระวังน้ำเข้าปากระวังน้ำเข้าปาก
เออเคเข้าไปบ้าง
เร็ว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 
เอ้ยเอ้ย
จะถึงแล้วจะถึงแล้วใครถึงก่อนใครถึงก่อน
เออเอามา
โว้ โน่นคุณปู่คุณย่ามาหาแล้ว
จะไปแล้วจะไปเล่นแล้ว
คึกไม่หยุดเลยดู
หมุนตัวอย่าเลยนู่นคุณย่าเสียคุณย่าก่อน
โน่น
จะไปแล้วจะไป เออจะไป โอ้อยากจะไปอยากจะไป
จะไปอย่างเดียวเลย
เอ้ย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 
เออเดี๋ยวไปเจอกันตรงโน้น
อยู่น้ำเข้าปากอีก ไหนช้อนไปที่ตรงนี้เหรอ เอาน้ำให้เขากินยังยังใช่ไหม
ตอนนี้ก็กำลังนั่งกินข้าวมื้อเย็นกันครับ
เขาหิวน้ำหรือเปล่า
นี่ เด็กกินไข่เจียว นี่ส่วนคนนี้ ลองไม่หยุดเลยต้องจับเหวี่ยง <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้เวลาอีกห้านาทีเดี๋ยวผัดมาให้ป๊าป๊าอุ้มแล้วยังไม่ยอมหยุดเลย
สวัสดีตอนเช้า วันนี้ประมาณแปดโมง นิดๆเดินออกมาจากห้องพักครับ มาชมบรรยากาศ ทะเลตอนเช้านี้น้ำลงอยู่นิดนึง ก็ไม่นิดเนาะ ตอนนี้เด็กๆเขาก็มาเล่นน้ำกันแต่เช้าเลยครับก่อนจะไปกินอาหารเช้ากัน แดดยัง ไม่แรงเท่าไหร่ หนาวไหมเช้านี้ยังหนาวอยู่ไหม เวลาเวลาดีใจอะไรก็จะชอบแลบลิ้นนะเนี่ยโอ้ย ชอบใช่ไหมแลบลิ้นใหญ่เลย ไหนหันมามองหันมามองหน่อยสิ
เอ๊ะเอ๋ จะไปทางนู้นเหรอ มองอย่าเลยจะไปจะไป
ดูดูเขาว่ายน้ำขาทีบใหญ่เลยดู
ดูขาขาเขาดิ ตีอะไรอะ
อืม
ตีขาอยู่เลย
เก่งนะเนี่ยเราเนี่ยฮะ
ไปเลย
เดี๋ยวรอป๊าป๊าด้วยอุ้ยน้ำกระเด็นเลยโอ้ย
ว้าย อาเจ้น้ำแรงแล้วกันอาเจ้อะอ่ะไปแล้ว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 
หันมานี้หน่อยหันมานี้หน่อยแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตีขาตีขาตีขา
อาจารย์อยู่
ไอเจอยู่นี่เหรอคะโอ้ต้องเล่นเขาต้องเล่นกับเจเขาจะสนุก
อ่ะตามมาแล้ว อ๋อ อ่ะไปไปไปแล้ว
อายาอายาน้องมาแล้วน้องมาแล้ว
อืม
น้องมาแล้วน้อง
มาก็ฝั่งนี้นะ
โอ้โหคึกใหญ่
มาก็ฝั่งนี้นะ
ค่ะอืออืออือว้าย
อื ม
คุณแม่จับจมน้ำเนี่ย
คุณแม่มาสัตว์เล็กกันดีกว่าคุณแม่
เห็นไหมเห็นป่ะ
คุณแม่คุณแม่มาสัตว์เล็ก
ไป
ใช่ไง
มานั่งมานี่นั่งมานี่
คุณแม่
ไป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 
มาสัตว์เล็ก ใหญ่เล่นสนุกเลย
นี่ครับ อาหารเช้าของเราวันนี้ แต่ว่า ไม่ได้กินที่ห้องอาหารครับ เพราะว่าโน่น <laughs> เอากลับมากินที่ห้อง ไอ้ตัวเล็กหลับอยู่ สนิทเลย ได้เวลากลับกันแล้วนี่
แสบตาเด็กแสบตา
อ่ะช่วยกันถือคนละไม้คนละมือไปแล้วขนของขึ้นรถ ไปค่ะ อุปกรณ์ ไหวไหมเนี่ยเด็กคนนี้ทำไมถือลากกันนะคะ อืม